เราจะมาสังเกต วิเคราะห์ การเชื่อมโยง ในพระคัมภีร์ ระหว่างสวนเอเดน พลับพลาและก็พระวิหารครับในหนังสือปฐมกาลบทที่2กำลังสื่อว่า สวนเอเดนไม่ได้เป็นแต่เพียงสวนพืชผักผลไม้เพื่อให้อาดัมได้ดำรงชีวิตอยู่เท่านั้นครับแต่สวนเอเดนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บริสุทธิ์และก็เป็นที่ประทับของพระเจ้าด้วยครับได้บรรยายว่าพระยาเวห์ทรงดำเนินหรือเดินอยู่ในสวนเอเดนครับคำว่าทรงดำเนินก็คือการอยู่การสถิตอยู่ ของพระยาเวห์ครับเป็นศัพท์คำเดียวกันที่ใช้ในหนังสือเลวินิติและก็หนังสือเฉลยพระบัญญัติครับเราจะเดินไปกับท่านทั้งหลาย เราจะเป็นพระเจ้าของท่าน และท่านจะเป็นประชากรของเราที่ใดๆที่พระเจ้าเดิน ที่นั่นก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และก็บริสุทธิ์ครับเป็นแนวคิด ของหนังสือปฐมกาลและก็หมวดเบญจบรรณ ที่สื่อว่า ยาเวห์ หรือพระเจ้าของอิสราเอล ประทับที่พลับพลาอยู่ท่ามกลางพวกเขาครับในปฐมกาลบทที่1เมื่อพระเจ้าสร้างโลกเสร็จ ได้บรรยายราวกับว่าพระเจ้าสร้างโลกนี้ เพื่อเป็นที่ประทับของพระองค์ บทที่2ข้อ1บอกว่า ฟ้า แผ่นดิน และสิ่งประดับทั้งปวง ก็สำเร็จบริบูรณ์เมื่อสร้างโลกเสร็จภายใน6วัน วันที่7ยาเวห์ทรงหยุดพัก และก็ตั้งไว้ให้เป็นวันบริสุทธิ์เพื่อมนุษย์ จะได้นมัสการพระองค์เอเดนไม่ใช่สวนของมนุษย์ แต่เป็นสวนของพระเจ้า เอเดนปลูกติดกับที่ประทับของยาเวห์กษัตริย์ สมัยโบราณ จะสร้างสวนไว้เพื่อการบันเทิงผ่อนคลาย และก็ปลูกสวนนั้นให้ติดกับรั้วของพระราชวัง ถ้าจะพูดเป็นภาษาปัจจุบัน สวนเอเดนก็เป็นเขตพระราชฐาน ของพระยาเวห์นั่นเองครับทั้งในอิสยาห์และก็เอเสเคียน บอกว่าสวนเอเดนเป็นพระอุทยานของพระยาเวห์แนวคิดของคนสมัยโบราณ ทั้งผู้เขียน ผู้รับ หนังสือปฐมกาล ไม่ได้คิดว่าเอเดนเป็นเพียงสวนพืชผักผลไม้ ที่อุดมสมบูรณ์เพียงเท่านั้นครับ แต่เอเดนคือสถานที่บริสุทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ ที่มนุษย์จะพบปะ เพื่อนมัสการและบูชาพระเจ้าได้ครับทัศนะเรื่องสวนเอเดนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้มาปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อยาเวห์สั่งให้โมเสส สร้างพลับพลาและพระวิหารในเวลาต่อมาครับนักศาสนศาสตร์มีข้ออ้างที่เชื่อว่า เอเดนคือภาพของพลับพลา และก็ภาพของพระวิหาร โดยมีเหตุผลดังต่อไปนี้ครับพระวิหารคือสถานที่ที่ปุโรหิต จะพบกับพระเจ้า หนังสือปฐมกาลบอกว่าเอเดนคือที่ที่พระเจ้าเดินกับอาดัม อาดัมพบพระเจ้าที่สวนนี้ศัพท์คำว่าฮิสเพล ที่แปลว่าพระเจ้าเดินไปมาในสวน ในหนังสือปฐมกาล เป็นศัพท์คำเดียวกับคำว่าทรงดำเนินท่ามกลางพลับพลาและก็พระวิหารครับอาดัมทำหน้าที่เหมือนปุโรหิตของยาเวห์ครับ คำว่าให้ทำดูแลรักษาสวน เป็นคำศัพท์คำเดียวกับคำว่า ปฏิบัติหน้าที่การงานของปุโรหิต ในพลับพลาและก็ในพระวิหารครับฉะนั้นคำว่าดูแลรักษาสวนไม่ใช่เป็นเพียงเกษตรกร เพื่อทำงานดูแลสวนผักสวนผลไม้เท่านั้นครับมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างเพื่อเป็นเพียงคนรับใช้ หรือทาสของเทพเจ้าเพื่อทำงานหาอาหารเลี้ยงเหล่าเทพเจ้า ตามความเชื่อของคนสมัยนั้นครับที่บันทึกไว้ในอินูมาเอลิส ของชาวบาบิโลน แต่ในหนังสือปฐมกาลต้องการเน้นว่า มนุษย์เป็นถึงปุโรหิต และก็เป็นพระฉายาของพระเจ้าครับเราอ่านพบในหนังสือวิวรณ์ในตอนจบของสิ่งทั้งปวง หรือในโลกหน้า ว่ามนุษย์จะได้เป็นดั่งปุโรหิต และก็จะครอบครอง ตามที่พระเจ้าทรงดำริไว้ตั้งแต่ต้น พระองค์ทรงทำให้เขาเป็นอาณาจักร และก็เป็นปุโรหิตของพระเจ้าของเรา พวกเขาจะครอบครอง บนแผ่นดินโลกคำว่าอดัมบางครั้งก็เป็นชื่อ แต่บางครั้งก็แปลว่ามนุษย์ครับ ในหนังสือเอเสเคียนพูดว่าอาดัม คือบุตรมนุษย์ ที่ตกต่ำลงเพราะความหยิ่ง เครื่องแต่งกายของอาดัมเหมือนชุดของปุโรหิตครับเจ้าอยู่ในสวนเอเดน พระอุทยานของพระเจ้า เราแต่งตั้งเจ้าไว้ โดยมีเครูบเป็นผู้พิทักษ์ เจ้าอยู่บนภูเขาบริสุทธิ์ของพระเจ้า ในหนังสือปฐมกาลบอกว่าเหล่าทูตสวรรค์เครูบ เป็นผู้พิทักษ์สวนเอเดนครับ แต่มีนักวิชาการบางคนตีความว่าหนังสือเอเสเคียลบทที่ 28 ได้พูดถึงลูซิเฟอร์ พูดถึงซาตาน ก่อนที่จะตกลงมาครับเมื่ออาดัมถูกไล่ออกจากสวนเอเดน พระเจ้าทรงแต่งตั้ง เหล่าเครูบ ให้พิทักษ์ต้นไม้แห่งชีวิตแทนอาดัม ต่อมาเหล่าทูตสวรรค์เครูบ ก็ปรากฏอยู่ในพลับพลาของพระเจ้าด้วยครับเจ้าจงทำเครูบ ไว้ที่ปลายพระที่นั่งกรุณาข้างละรูป ให้เครูบติดเป็นเนื้อเดียวกับปลายทั้งสองข้างของพระที่นั่งกรุณาให้เครูบกางปีกขึ้นสูง ปกพระที่นั่งกรุณาไว้ และให้หันหน้าเข้าหากัน โดยหน้าของเครูบมองตรงมายังพระที่นั่งกรุณาเราจะพบกับเจ้าณที่นั่น คือที่เหนือพระที่นั่งกรุณาระหว่างกลางเครูบครับต้นไม้แห่งชีวิต ในสวนเอเดน กลายเป็นคันประทีปทองคำ ที่เป็นรูปต้นไม้ในพลับพลาครับเจ้าจงทำคันประทีปอันหนึ่งด้วยทองคำบริสุทธิ์ ให้กิ่งหกกิ่งแยกออกจากลำคันประทีป ข้างละ3กิ่ง และเจ้าจงทำตะเกียง7ดวง สำหรับคันประทีปนั้น แล้วตั้งไว้บนยอดแต่ละกิ่งให้ส่องสว่างบริเวณหน้าคันประทีปบรรยากาศของพระพลาและพระวิหารนั้นทำด้วย แกะสลักไม้ ให้บรรยากาศเหมือนสวนอุทยานของพระยาเวห์ครับ บรรยายว่าส่วนข้างในพระนิเวศที่เป็นไม้สนสีดานั้น แกะเป็นรูปน้ำเต้า และก็ดอกไม้บานทั้งหมด ไม้สนสีดา และในที่นั่น มองไม่เห็นหินเลย ผนังของพระนิเวศ มีรูปแกะสลักเป็นรูปเครูปต้นอินทผลัม และดอกไม้บาน ทั้งห้องข้างในและห้องข้างนอก บานประตูทั้งคู่ทำด้วยไม้มะกอก แกะสลักเป็นรูปเครูป ต้นอินทผลัมและก็ดอกไม้บานจะเห็นว่าบรรยากาศของพระพลา และก็พระวิหาร ดูเป็นธรรมชาติ เสมือนสวนของยาเวห์ครับทางเข้าประตูพระวิหารก็เหมือนกันครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เหมือนทางเข้าสวนเอเดน ที่หันหน้า ไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ตั้งอยู่บนที่สูงหรือบนภูเขาครับหีบพันธสัญญาที่บรรจุพระบัญญัติ ในห้องอภิสุทธิสถาน สะท้อนให้เห็นถึงต้นไม้แห่งปัญญาหรือต้นไม้รู้ดีรู้ชั่ว กลางสวนเอเดน ที่ยาเวห์ให้บัญญัติแรกแก่อาดัมว่าอย่ากิน ถ้าขืนกินแล้วก็จะตายต่อมาในพระคัมภีร์เดิมมีการเน้นเสมอ เกี่ยวกับพระบัญญัติ ข้อห้าม และก็การเชื่อฟัง พระบัญญัติหรือโทราก็นำไปสู่การมีชีวิต ส่วนการไม่เชื่อฟัง การขืนฝ่าฝืน ก็นำไปสู่คำแช่งสาป และก็ความตายครับการได้รับปัญญาที่แท้จริงกำลังเน้นว่าไม่ใช่การดื้อดึงไปกินต้นไม้แห่งสติปัญญา แต่เป็นการยอมเชื่อฟัง กฎพระบัญญัติ ของพระเจ้าครับมีแม่น้ำไหลออกจากเอเดน ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของพระวิหารก็คือมีน้ำแห่งชีวิตไหลออกมา อ่านพบได้ใน หนังสือเอเสเคียนหนังสือวิวรณ์และก็พระธรรมสดุดีครับที่สวนเอเดนกล่าวถึงทองคำบริสุทธิ์ ยางไม้หอมและก็พลอยโมรา หรือพลอยสีแดงครับ สิ่งเหล่านี้ได้ปรากฏ ใช้เป็นเครื่องประดับอยู่ในพลับพลาในหนังสืออพยพด้วยเช่นกันครับ พระวิหารได้แบ่งออกเป็น3ส่วนคืออภิสุทธิสถาน ซึ่งอยู่ในสุด ถัดออกมาก็เป็น ห้องวิสุทธิสถาน แล้วก็ถัดออกมาข้างนอกก็เป็นลานชั้นนอกครับ ในหนังสือปฐมกาลกล่าวว่าเอเดนเป็นที่ประทับที่อยู่ที่ในสุดหรือสูงสุด ถัดลงมาหรือต่ำลงมา ก็เป็นส่วนของสวนเอเดนครับ แล้วก็ต่ำที่สุดก็เป็น ข้างนอกสวนเอเดนครับ หลายคนคงไม่เคยคิดว่าสวนเอเดนนั้น มีภูมิศาสตร์ ที่ไม่เท่ากันครับ แต่ก็เป็นเนินที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็นี่เป็นที่มาของแนวคิดที่บอกว่ายาเวห์ พระเจ้าสถิตอยู่ที่สูง แล้วก็ที่ตรงกลาง เหมือนผ้าพีระมิด จึงเรียกสวนเอเดนว่าภูเขาบริสุทธิ์ ของพระเจ้าครับจุดสุดยอดของการเนรมิตสร้างโลกของพระเจ้า ก็คือการพักผ่อน แล้วก็ตั้งไว้ให้เป็นวันบริสุทธิ์ หรือวันสะบาโต เพื่อ การนมัสการครับ ในหนังสืออพยพเมื่อมีการสร้างพลับพลาเสร็จแล้ว พระเจ้าก็สั่งให้อิสราเอลพักสะบาโต พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เจ้าจงสั่งชนชาติอิสราเอลทั้งหมด ให้รักษาวันสะบาโต ให้ทำงาน6วันวันที่7เป็นวันสะบาโตสำหรับหยุดพักเป็นวันบริสุทธิ์ แด่พระยาเวห์ ดังนั้นอิสราเอลก็จึงรักษาวันสะบาโตตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขา เป็นพันธสัญญาเนืองนิด เป็นหมายสำคัญระหว่างยาเวห์กับชนชาติอิสราเอลว่าใน6วันพระยาเวห์ ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ และแผ่นดินโลก แต่ในวันที่7ทรงหยุดพักแล้วก็หย่อนพระทัยเราจึงสรุปได้ว่า สวนเอเดนนั้นไม่ใช่เป็นเพียงสวนพืชผักผลไม้ แต่เป็นภาพของพระอุทยานหรือที่ประทับของยาเวห์ครับสวนเอเดนได้กลายเป็นภาพของพลับพลา ที่พระเจ้าประทับ ในถิ่นทุรกันดารกับคนอิสราเอล สุดท้ายก็เป็นที่มา ของการสร้างพระวิหาร ตามแบบอย่างพลับพลา ที่กรุงเยรูซาเล็มครับ พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ